ครับวันนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยนหน้าจอของมือถือ Samsung A02 ด้วยตัวเองกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้การที่เราจะเปลี่ยนนะขั้นแรกเลยก็เอาถาดซิมออกก่อนนะ มือถือรุ่นนี้ไม่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ ดังนั้นในการเอาฝาหลังออกเนี่ยจะง่ายนะครับ เป็นฝาหลังแบบชั้นเดียวนะครับ หลังจากเอาตัวถาดซิมออกนะ พอดีเครื่องนี้เจ้าของเครื่องไม่ได้เอาถาดซิมมาด้วยนะครับ เราก็ใช้เล็บจิกเข้าบริเวณข้างช่องถาดซิมครับ จากนั้นเลาะรอบเลย ฝาหลังรุ่นนี้จะแน่นหน่อยนะ ก็เลาะจนรอบนะครับ จากนั้นค่อยๆงัดออก ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราเอาฝาหลังออกแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการถอดตัวฝาครอบแผงวงจรนะครับ แล้วก็ตัวครอบลำโพงด้านล่างนะครับ จากนั้นเราค่อยจะทำการงัดจอเก่าออกนะครับ เพราะว่าจอที่เราสั่งมาเราต้องทำการ test จอก่อน จอที่สั่งมานะครับ ท่านจะต้อง test ก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีประกัน test นะครับ ห้ามลอกฟอยล์ห้ามลอกพวกสติกเกอร์อะไรทุกอย่างออกนะ ไม่งั้นประกันจะหายทันทีนะครับ ถ้าเราไปลอกพลาสติกออกนะครับ หรือฟอยล์ประกันออกเนี่ย ประกันหายเราไม่สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นจอที่สั่งมาทุกชิ้นนะครับ จะต้องทำการทดสอบก่อน เนี่ยเราก็ทำการถอดตัวครอบแผงวงจรออกนะครับ ทั้งตัวบนและตัวล่าง ตอนนี้ผมใช้ไขควงไฟฟ้านะ มันจะง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราทำเองก็หาไขควงซ่อมมือถือนะครับ ดูที่ร้านทุกอย่าง 20 บาทมีขายนะ ไขควงพวกไขควงซ่อมมือถือเนี่ย โอเค หลังจากเอาตัวครอบออกเสร็จนะครับ ก็ทำการงัดแพจอตัวเก่าออกนะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบจอตัวใหม่ที่สั่งมานะครับ ถอดสายแพแบตด้วยนะ รุ่นที่ใส่กันได้ของจอรุ่นนี้ก็คือ A02 กับ A12 นะครับ จะใส่กันได้นะ ดังนั้นบางทีเนี่ยเราสั่ง A02 มาเขาสั่ง A12 มาให้ก็ใช้ได้นะครับ มันเป็นจอรุ่นเดียวกันนะ เหมือนกับถ้าเป็นของ Oppo อ่ะ เช่นพวก vivo Y 91 93 95 พวกเนี้ยนะครับ ใช้จอเดียวกัน ถ้าเป็นของ vivo ก็ vivo Y 11 12 15 17 พวกเนี้ยนะครับ ใช้จอตัวเดียวกันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเวลาเราสั่งจอมาเนี่ยบางทีเขาติดตัวเลขมาคนละอย่างนี่ อันนี้ที่จริงมันใส่กันได้นะ เราก็ต้องถามร้านเขาดีๆนะครับ ถ้าเราสั่งผ่านพวกเน็ตนะโอเค ตอนนี้เขาตัวนี้ที่เขาติดมาเห็นไหม เขาจะติดมาเลยว่าใส่ A02 กับ A12 นะครับ ก็ทำการใส่แพจอทั้งตัวด้านบนแล้วก็แพด้านล่างที่เป็นแพตูดชาร์จนะ เนี่ยครับ ใส่ตัวนี้ด้วย ไม่งั้นท่านจะทดสอบจอไม่ขึ้นนะครับ ผมลองแล้วนะครับ ต้องใส่แพทั้งสองเส้นนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เหมือนกับว่ามันไม่ครบวงจรอะนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ทั้งสองจุดนะ โอเค หลังจากเราใส่เสร็จปุ๊บก็ทำการกดปุ่มแช่เลยครับ จนกระทั่งจอมันขึ้นมา ทีนี้พอจอมันขึ้นมาแล้วก็ทำการทดสอบความสว่างของจอนะครับ สีสันของจอ การสัมผัสของจอมันโอเคไหม นะครับ จอรุ่นนี้ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 1,390 บาทนะครับ ตัวนี้ที่เปลี่ยนให้ลูกค้า ตัวนี้แถมฟิล์มกระจกให้ด้วยนะครับ ปกติฟิล์มกระจกถ้าเราไปติดตามร้านก็อยู่ประมาณสัก 50-60 บาทเนาะ หรือบางร้านอาจจะ100นะครับ ตอนนี้ก็รอเครื่องขึ้นมานะครับ พอเครื่องเปิดขึ้นมาปุ๊บก็ทำการทดสอบจอ ในตอนที่เรายังไม่ได้ประกอบติดกาวเนี่ยมันจะทดสอบยากหน่อยนะครับ ถ้าทำแรงก็อาจจะทำให้จอมีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นต้องสัมผัสแบบนุ่มนวลนะ อันนี้ต้องใช้ ความอดทนพยายามสูงนิดนึงนะครับสำหรับการใช้งานแบบนี้ ก็ดูว่ามันสัมผัสแตะโอเคไหมนะครับ สีสันของจอโอเคไหม ถ้าเราทดสอบแล้วโอเคก็แสดงว่าจอผ่านนะครับ แต่ถ้าเราทดสอบแล้วจอเป็นเส้นหรือจอมีปัญหาเนี่ย อันนี้อย่าฝืนนะครับ ส่งเคลมเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะ ส่งกลับร้านเดิมเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการงัดจอเก่าครับ ใช้คัตเตอร์จิกเข้ามุมแล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วยงัดแบบนี้ สำคัญของการเปลี่ยนจอคือการเก็บคราบกาวเก่านะครับสำคัญที่สุดเลย ดังนั้นนะครับในการที่เราเอาจอเก่าออกแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องทำความสะอาดตัว body ตัวโครงที่เราจะวางจอใหม่ลงไปให้สะอาดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ดูตัวกรองลำโพงที่อยู่จอเก่าด้วยนะครับ ว่ามันติดไปด้วยไหมนะ แต่ตัวนี้ที่ผมดูนี่ไม่มีนะ แสดงว่ามันอยู่ที่โครงแล้วนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์นะครับทำความสะอาดเหมือนกับที่ผมทำนี่ก็ได้นะครับ ใช้ปลายแหนบเนี่ยขูดตามร่องเลย นะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะ ใช้แหนบเนี่ยครับขูดตามร่องเนี่ยมันก็จะทำการขูดเอาคราบกาวออก มือถือที่ยังไม่เคยเปลี่ยนจอมาเนี่ยจะทำง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นกาวสองหน้าที่มันติดมาจากโรงงาน แต่ถ้าเป็นเครื่องที่เคยเปลี่ยนจอมาแล้วลงกาวดำเหมือนกับที่ผมกำลังจะทำเนี่ย อันนี้เราจะเก็บคราบกาวยากขึ้นมาอีกนะ ดังนั้นถ้าเครื่องเคยเปลี่ยนจอมาเนี่ยจะทำการเก็บคราบกาวยากขึ้น นะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จก็ลงกาวครับ กาวเป็นกาว T7000 นะครับ เป็นกาวดำ เป็นกาวลักษณะเป็นกาวยางนะครับสำหรับติดจอมือถือนะ ใช้กาวสองหน้า มาติดเป็นแผ่นเลยได้ไหมอันนั้นไม่แนะนำนะครับ หรืออาจจะใช้กาวตาช้างได้ไหมไม่ได้นะครับกาวตาช้างเป็นกาวร้อน ทาลงไปนี่เป็นมีปัญหากับแผงวงจรเลย นะครับดังนั้นต้องใช้กาวสำหรับติดจอมือถือ บางทีเราสั่งจอมาเขาจะแถมกาวหลอดเล็กๆมาบางทีใช้ไม่ได้นะครับพวกนั้น ติดลงไปไม่นานครับหลุดออกจอหลุดเลย ดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยแนะนำหากาวดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนแล้วเราต้องใช้ตลอดใช่ไหม ไม่ใช่ติดลงไปแล้วพอมันอยู่นะครับถ้ามันหลุดค่อยติดอีกอันนี้มันไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าจอมันหลวมนะครับเวลาเราวาง หรือใช้งานไปเนี่ยจอมันหลวมมันจะเกิดการกระแทกบ่อยๆมันจะ burn นะครับ burn ก็คืออาจจะเป็นเส้นจอ มีตำหนิพวกเนี้ยนะครับ หลังจากใส่จอลงไปก็ใช้มือนะครับค่อยๆลูบขอบแบบนี้นะครับทำแบบนุ่มนวล ค่อยๆลูบกาวที่มันเหลือเนี่ยออกด้านข้างนะครับค่อยๆลูบแบบเนี้ย ค่อยๆทำไปนะครับจากนั้นก็ทำการใส่แผงวงจรทดสอบดู แล้วก็ทำเสร็จก็เอาหนังยางรัดไว้นะครับทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีหรือ20นาที หรือยิ่งนานยิ่งดีนะครับกาวมันจะได้แห้ง อย่างต่ำต้อง10นาทีขึ้นไปอะนะครับ ก็ใส่แผงวงจรนะครับ ใส่สายแพรลงไป กดให้สนิทนะครับตัวนี้ ทั้งด้านบนด้านล่าง โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดทดสอบเครื่องดูนะครับเนี่ยเครื่องก็โอเค ตอนนี้ก็รอกาวแห้งนะครับเอาหนังยางมารัดทิ้งไว้ประมาณสัก 10-20 นาที นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบฝาหลังกันนี้ โอเคผ่านไป20นาทีนะครับหลังจากตัวกาวแห้งเรียบร้อยนะ ตอนนี้เราจะทำการประกอบตัวฝาครอบหลังแล้วก็ใส่ฝาหลังนะครับ ดูให้จบนะครับทีนี้จะมีเทคนิคการใส่นะเดี๋ยวจะแนะนำกัน โอเค หลังจากเอาหนังยางออกนะครับ ก็นำตัวครอบแผงวงจรด้านบนมาใส่ ทีนี้เวลาใส่เนี่ยต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆวางใส่แล้วก็ดูล็อกนะครับ อย่าบังคับนะครับ ในกรณีที่มันติดนะ บางทีเรากดลงไปแรงๆเนี่ยอาจจะทำให้จอแตกได้นะครับ ดังนั้นต้องระวังดูล็อกว่ามันติดตรงไหนนะครับ ถ้ามันแน่นจนเกินไปอย่าฝืนนะครับ เอาออกใหม่แล้วใส่ใหม่ ถ้าได้แล้วก็ทำการขันน็อตอัดคืนนะครับเนี่ยขันน็อตใส่คืนแบบนี้ โอเค หลังจากใส่ตัวบนตัวนี้เสร็จก็ใส่ตัวล่างต่อเลยนะครับ ฝาหลังเหมือนกันนะครับ เวลาใส่นี่ต้องระวังนะ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวครอบแผงลำโพงด้านล่างนะครับ แผงวงจรด้านล่าง ก็ใส่น็อตให้ครบทุกตัวนะครับ มีไขควงไฟฟ้ามันจะทำง่ายหน่อยนะครับ ไขควงตัวนี้ผมซื้อมาก็500กว่าบาทนะครับ เป็นลักษณะแบบไขควงใส่ถ่าน 2ก้อนเล็กนะครับ เวลาใส่ดูนะ วางลงแบบนี้นะครับ ด้านมุมใดมุมหนึ่งก่อน ด้านบนหรือด้านล่างนะครับ จากนั้นค่อยๆกดลงนะครับ ค่อยๆกดมุมก่อนนะครับ ถ้ามันแน่นจนเกินไปเอาออกใหม่แล้วใส่ใหม่นะครับ อย่าฝืนมันนะครับ เพราะว่าฝาหลังมันฟิตมากนะครับสำหรับมือถือ Samsung เนี่ยที่ผมเคยทำมาจะมีของ Samsung A10 A10s นะครับ A02 อย่างพวกนี้ A12 นะพวกนี้ ฝาหลังเป็นลักษณะแบบฝาหลังชั้นเดียวแต่แน่นมากนะครับ อันนี้ต้องระวัง ประกอบจอเสร็จเรียบร้อยนี่ใส่ฝาหลังแตกนี่ อันนี้เสียเวลาเสียเงินฟรีเลยนะครับ อันนี้ต้องระวัง หลังจากเสร็จตรงนี้เราก็จะทำการติดฟิล์มกระจกนะครับ ใช้ตัวเช็ดทำความสะอาดคราบกาวออกให้หมด จากนั้นก็วางฟิล์มกระจกลงนะครับ เวลาวางก็ค่อยๆวางแบบนี้ ดูตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยกดวางลงเลย จากนั้นเอานิ้วลากตรงกลางปื๊ดแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะไล่ออกเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะสำหรับการติดฟิล์มกระจกแล้วก็เนี่ยครับเปลี่ยนจอเรียบร้อย โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ